ไอพี่อิดเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะวันทำจูสเตียพา
พี่เป็นเซียนพระ
เซียนพระก็ซ่า
เฮ้ย นี่เซียนพระตรงไหนเนี่ยพี่
อ้าวดูดูดี
อ๋อเห็นแล้ว โอ้โห
ๆถั่วต้องถั่วเป็นพระถั่วต้องไปซื้อมาใส่นะ
เกี่ยวอะไรเนี่ยพี่ ผมเป็นพระ ผมมีตัวตนมากกว่าพระที่คอพี่อีกเนี่ย โอ้โห ก็พระที่คอพี่ก็คือคนที่เคยเป็นแบบผมมาก่อน แล้วค่อยมาอยู่บนคอพี่นั่นแหละ อันนี้คือ กูไม่นำหน้านะ
ไม่นำหน้าได้ไงเป็นพระ
เป็นพระ
มึงให้พี่อิดดิ วิญญาณอ่ะ วิญญาณคือคือวิญญาณ พระที่มองเท่งไปแล้วก็เป็นวิญญาณ ซึ่งพระที่มองเท่งไปแล้วเท่ากับพระที่คอพี่อิดให้พี่อิดนำก็ได้นี่ก็ให้พระที่คอพี่อิดเป็นคนนำส่วนกูอ่ะ
กดตีนเหรอ
เดินตามเฮ้ยไม่พี่ผมพูดจริงพี่นำ
อ๋อ
เออ
ผมพูดจริงพี่เดินนำเลย
เฮ้ย
ในอดีตก็ได้หัน
Oh this mansion was a place of อะไรวะ
หลังนี้เป็นที่ ห้องโถงนั้นเต็มไปด้วยตะตองเถียวหัวและของพวกมันเต็มไปด้วยความอบ
เอ้าของพี่อิดเล่นภาษาไทยนี่หว่าบายจ้า
มาเสพ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราไม่อ่านจริงเหรอ
บรรยากาศ
ใครขับเรือ
พี่
เอ้ยเรือไหนนั่นรถ
ฮะ เออมีสี่ล้อแล้วพี่
ถนนนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมล้อมันลอยวะ
อย่าว่าแต่ล้อลอยอะไรกูเห็นรถกระตกด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยแถบได้แล้วโอ้โห
เฮ้ยโห
แอบเฮ้ยเฮ้ยเห็นพระที่คอพี่อย่างชัด
พี่เห็นพระที่หน้าพี่อย่างชัดเหมือนกัน
กูเห็นสองอย่างพร้อมกันชัดมาก
ไม่ดีเลยเลยอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าคุณกลัวความมืด มากนัก
เพิ่มเสียงก่อนไม่ได้ยินเลยเลย
เยี่ยอย่างหลอนนะ
อ๋อขี้ขวาเปิด flashlight
Control ย่อ
อืมทำไมทุกคนดูกระตุกหมดเลยอ๋อ
เฮ้ย น้ำโอ้โห
Press walk avoid making noise
น้ำแบบ fucking น้ำอ่ะ
เออคฤหาสน์
ไม่มีคนผิวปาก
อยู่หาพ่อมึงเหรอ
อุ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้พระมันก็โหดอะ
กลัวไปหน่อยพี่เฮ้ยเฮ้ย
เอาละพวกเราอยู่ที่นี่
ใช่
follow the path
เควินสมิธ
มันก็บอกอยู่ให้เดินตามทางมึงไปไหนน่ะ
อ๋อซอนเออนี่เดินชนกันทำไมเนี่ย
ใครเดินชน
ผิด
อ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กูเกลียดการที่ค่อยๆค่อยๆหันหลังพร้อมกัน
เมื่อกี้ได้เสียงอะไรปะ ได้ยินเสียงอะไรปะ
ต้นไม้
อ๋อเออมึงได้ยินเสียงมัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเปิดทีละคนใครเปิดอ่ะเปิด
เฮ้ยเอาละดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ข้างใน <laughs> คุณเห็นมันไหม
โอ้ย
ไม่เห็นอะไรทางนั้นน่ะอ่านแชทแฟนอยู่ถ้าไม่อ่านเนี่ยตาย
เฮ้ย
นี่อะไรอะแบนเดด อ๋อซ่อนใต้โต๊ะได้ด้วยเหรอ
หมายควายว่าไงวะตอนใต้โต๊ะ
ไม่รู้มึงกด E ดูดิใส่โต๊ะอะ เนี่ย
โอ้ Welcome Moral
ต้องให้พี่อิดแปลเอาพี่อิดแปลเล่นเล่นภาษาไทย
แต่ตอนนี้มันกลับไปไม่ได้ ความมืดมนที่ล้อมคุณเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คฤหาสน์หลังนี้มีชีวิตอยู่ กินจากความกลัวของคุณ คุณไม่สามารถหลบหนีได้ ตอนนี้ไม่ ไม่ โชคชะตาของคุณถูกปิดกั้น ยิ่งคุณสู้ต่อมากเท่าไหร่อ่าอ่านไม่ทัน ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งของพวกเราแล้ว
คือ
โอ้ยเวียนหัวไอ้เหี้ย
หาเทียนเหรอ
หาเทียน ที่สาไปยังสถานที่ทางพิธีกรรม
อ่ะเทียนแล้วไงต่อ
มาวางไว้นี่เหรออ่ะ
อ๋อ
โอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ยมันลอย
เป็นไร
มันลอย มันลอย มีผีออกมา
อ๋อมันดึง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 ใหญ่
มันไม่ให้เราหยิบเทียน
เฮ้ยพี่อันสุดท้าย
อ๋อกูเพิ่งเห็นว่าอะไรมันกระแทก
พี่เอามาอันสุดท้ายพี่
เหี้ยผีกระแทกหัว
โอ้ตกใจหัวกูไหมเนี่ย
มีบางอย่างอยู่ที่นี่
หัวกระแทก
อ่านสมุดบันทึก
มันมันแทกอยู่นี่
สวายโกสเยสอะไรวะ Y E T yes Y E T Y E T
เย็ดนะ <laughs>
ต้องให้พี่อิดอ่านอ่ะ
ไหน
You survive แล้วก็เย็ดตี
กูไม่อยากแปลพี่อิดแปลเลยผมไม่แปลละผมเหนื่อย
คุณรอดชีวิตจากผี อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในการทำลายคำสาป
เฮ้ย กูตกใจเสียงเลย
และ ตัดสินใจโชคชะตาของสถานที่แห่งนี้ คุณต้องทำพิธีกรรมให้สำเร็จ มีห้องที่ซ่อนอยู่บนชั้นในห้องนอน
ไอ้เราก็ใส่ชุบเฮ้ยตกใจหาง
เฮ้ย มีพระ
มันบอกให้ upstairs นี่ขึ้นมา upstairs แล้วแต่มันเปิดไม่ได้ Door is locked up.
ประตู ถูกล็อกไว้
มี
มองไป
I hear
ชุดไฟ
รอบๆเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับกุญแจ
melody of the motorway which open the door curse world play holy in the middle hidden in the bath to keep it safe. ห้องน้ำ
พัดตัวบวม
เอ้ยเพิ่งอ่านอะไรอะ
รีบอน
เล รีบอน we need you
ห้องเอาห้องน้ำอยู่นะห้องน้ำอยู่นู่น
อ้อในห้องน้ำเหรอ ไหนดูสิมีแมงสาบกับอ๋อมีลิ้นชัก You can then delete to battery เอ้ยอย่าเดินชนดินักเลงกันจัง
นี่ไง มันอยู่นี่นี่กุญแจเออมันคือพิน
Press F when you turn start the game.
เมื่อถึงเทิร์นของคุณ คุณจะต้องเอาคำนั้นไปตามกำลำดับผู้เล่นกดปุ่ม F เมื่อต้องการเทิร์นของคุณ
หึโอ้ยต้องกด
วิ่งไปไหน
F ให้ทันโอ้ต้องกด F ให้ทันนะ
อ๋อ เชี่ยมินิเกมเหรอน่ายิ้มเลยไอ้นี่ไม่ยิ้มเลย
เฮ้ยนี่ไงข้างล่างข้างล่างนั่นไง
Get to the bedroom bedroom อยู่ข้างล่างเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นมาทำไมวะ
ไม่ใช่นี่ไงมันเนี่ยเอาอันเนี้ย อะไรอะเนี่ย E อันนี้กุญแจอ้าว เก็บไม่ได้
อ่ะกูเก็บได้ละ
ได้แหละ ไป อ้าว I hope it was worth it กูก็ถือกุญแจมึงก็ถือกุญแจอ่ะพี่
นี่ เปล่ากูถือ bandage
เออกูถือกุญแจ let's go ไปในห้องไหนนะ
เฮ้ย
ห้องนี้
ห้องนี้เหรอไม่ใช่ห้องนี้เหรอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เก็บเหรอ
โอ้ย bandage เพียบเลย
เออเป็นเด็กเพียบเลยมีหมีด้วย อ๋อต้องซื้อ
มีเอ้ยยี่สิบเก้า Robux
ไอพีอย่าหน้าไอ้เหี้ยเปลืองตังค์อย่าใช้เงินในทางที่ผิด
เฮ้ย มือ
หืม
มือมือข้างหลัง
โอ้สวัสดี ยังไงต่อ หืม
เฮ้ยอย่ามานะกูมีหมี
เฮ้ยนี่ไงอ๋อห้องลอยแล้วเว้ยว้าว
โอ้ยเมจิก
ยังไงต่อ
หนีดิ
ข้างนอกลอยปะไม่ลอยเหรอ แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ
แค่นี้เออ
ไม่น่ากลัวเลย
เหมือนน่ากลัวเลยอะ
เฮ้ยโอ้ยมันลอยออกมาข้างนอกแล้ววะว้าว
ให้เดินตามปะ
ไม่รู้เฮ้ยเดินตามเหรอ เดินตามของลอยนะมันลอยไปถึงชั้นล่างเลยปะ ไม่ลอยไม่ลอยถึงชั้นล่าง
อ้าวมีกุญแจไหมเปิดอันนี้ดิ
อุ้ย กูตกใจพี่อีก ไม่มีพี่โอ้ห้องมันแดง โอ้นี่ไงนี่ไง ทุกคน
ไป let's go
ไปดูซิ มีอะไรไหมเก้าหลังเหรอ
จุดเทียนป่ะ
เฮ้ย
ไม้เท้า
คันหลังพอดีเลย
ถ้าใครกำลังอ่านถึงนี้ฉันจะล้มเหลว มันขึ้นอยู่กับคุณที่จะจัดการกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้และคำสาปของพวกเขา มีหนังสือสามซ่อนอยู่ทั่วสถานที่แห่งนี้ ฉันพบหนึ่ง ในนั้นจนต้อง ตอนนี้และซ่อนไว้ในออฟฟิศ
ไง go to office
ของฉันที่ไหนสักแห่งที่ปลอดภัย
อยู่ในกล่องพี่
เออเฮ้ย
พี่
ใจเย็นใจเย็นอ่าได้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 กุญแจโอ้ย
หืม มันอยู่ไหนนี่
เฮ้ย เฮ้ยผี หัว
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน
พี่วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
อ๋อมันมันไม่เห็น แต่มันจะได้ยิน
เออช่วยด้วยช่วยด้วย มันมันฆ่ากูแล้ว
เอา
ไอพี่ก็มาชุบพี่หิดเนี่ยดิกูไม่มีที่ชุบอะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านครับ
ครับพี่ผมรู้ พี่คงไม่เล่นเกมนอกบ้านหรอกนะตอนนี้
เอาล่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว <laughs> ก็เห็นก็ซิล่าหลบใต้โต๊ะ
ห้องพิธีกรรมอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวทำให้
ก็อะไรข้างล่างไม่ใช่เหรอเขียวๆอ่ะ
มันอันนั้นนั่นพิธีกรรมแรกป่ะเฮ้ยโว้ข้าขอสาบเจ้าไอ้เหี้ยขอให้จูเล็ก
โอ้ พี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นอกบ้าน
กูอยู่ทางลงมึงอยู่ไหน
ทางลงไหนมีทางลงแล้วเหรอ
ข้างหลังอ่ะ
มีแล้ว
หลังบ้านอ่ะตกใจหมดเลยพี่กระดูก โอ้ย
อ้าว ขังกูซะด้วย
หึ
เฮ้ย ยืด
มือ
ตัวยืดก็อดซิลล่ายืด
จมน้ำเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs> อะไร
อะไรเราต้องย้ายเราต้องย้าย
ไปไหนอ่ะ
มองไม่เห็นเลยเลย
กระมู เออมืดเออ น้ำเหรอ
ใครใครสำลักน้ำปะ
ชิบหายแล้ววิ่งเหรอ ห้องนี้มีอะไร
ข้างล่างไม่มีอะไรน่าเดินตรงไปเรื่อยๆมั้ง
ข้างล่างไม่มีอะไรเหรอ
มาพี่ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ตัวข้าดำไปกับแมวหายไปหมดเลย
อยู่นี่
ไม่พี่แกเป็นเก้าอี้ไปแล้ว
พี่บอกอยู่นี่อยู่ไหนหาไม่เจอ
อยู่นี่อยู่กับทัวร์
<laughs> อยู่นี่ เออ
อ้าวไม่เห็น
อ๋อมีหนังสือให้อ่าน Extra Speed โอ้โห Robux อันนี้เหรอ
เฮ้ยเชี่ยเพื่อนกูฉลาดมาก
มันอี มันมีไอคอนเนาะ
เก่งมากเพื่อนเอ๋ย
ห่วย เออ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เราควรหาออฟฟิศหนึ่ง
วีชุด
ช่วยบอกกูทีว่าใครทำอะไร
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมีพระ
<laughs> พี่แต่พระยังไม่เดินเข้าไปเลยนะ
กูมีพระสมเด็จ
ไว้
มันอยู่ในห้องมันดอกแดกดอกแดกทำอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงนี้ตรงนี้
มันอยู่ตามของเพื่อหายอ่ะ <laughs> ตกใจพี่อีกนึกว่ามัน
เฮีย ขยันทิ้งสมุดให้กูอ่านนะเนี่ย ทำไมมึงทำเองวะ <laughs> ถ้ามึงมีเวลาว่างในการเขียนหนังสือเนี่ย
Another key another puzzle
หาคอย missing coin เฮ้ยกูกูตกใจพี่กู
เหรียญ <laughs> เห็นไหมพี่กูบอกแล้วพี่มึงไง น่ากลัวตกใจอ่ะ
กูมีพระ
กูไม่เกี่ยวพี่ป่ะ
โคตรน่ากลัวอยู่ก็โผล่ขึ้นมาเอ้ย
อยู่อยู่อยู่ข้างหลัง โอ๊ย หัวใจจะวาย
เฮ้ยโอ้โหพี่มึงนี่ว่ะ อุ้ยเชี่ย
ไอ้แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าพี่อีกจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยไอ้นี่ป่ะเทียน
ว่าใช้เทียนได้ด้วยใช้เทียนทำอะไรวะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
พี่ไม่มีที่ซ่อนนะ
เฮ้ยอันนี้มันต้องทำอะไรได้เนี่ยมันเป็น
ไอพี่มึงต้องจุดไฟวะเนี่ย
ใช่แต่กูออกไปไงก็ดูดิมันจะมาน่ะ
ไหนกูมองไม่เห็น
ตรงหน้าประตู
พี่พี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่ง
เงี้ยว
เสียงไปไกลนะเดี๋ยวดูฮะ กูผิดใจแล้วกูเข้าไปซ่อนเอา
เสียม้าว่ะ
ๆมึงก็จุดไฟสิ โอ้โห
ปิดประตูไว้ก่อน วาย
โคตรเบาอ่ะ
นี่
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างกูอะ
เงี้ยว
โอ้ยเวลาเวลมาละ
จริงๆก็เดินมาได้นะค่อยๆย่อง มัว แล้วก็จอดำ อ๋อเฮีย พระทำพิธีว่ะ
กูเป็นพระ
โอ
แทนที่จะกูเป็นพระแทนที่กูจะสว้ดมนต์
เออ
ทำมนต์ดำ เอ้า
New objective Lead the ritual journey
ห้องเดิม ให้ทำอะไร <laughs> กูไม่เจออะไรเลยนอกจากคำว่าหาแบตเตอรี่
โอ้ย
อลิซาเบธสมิธหนึ่งแปดสองหกถึงหนึ่งเก้าสองหกร้อยปีเลยเหรอ
ร้อยปีเลย Ready for this
Complete the final ritual เราจะปลุกวิญญาณคนคนนี้ขึ้นมาทำไมวะ
เชี่ย
โว้
หนังสือลอย
เล่มสุดท้าย มา พระผู้ถือหนังสือคำสาป
ในนามตัวแทนของพระเจ้าข้าขอสาปเจ้า
ชั้นบนอีกแล้ว มันจะเดินเข้าบ้านละโอเคมันเดินไปทางมึงแล้วพี่กูเดินไปห้องพิธี
ได้ได้มึงทำพิธีไปพยายามลอย
ไม่ต้องเดินล่อนะ เราจะไม่รู้หนึ่งชีวิตไปฟรีๆ
เชี่ย คำพูดของพระ
ไม่กูไม่ชุบเฉยๆ
อ้าว กูจะชมเลยเฮีย
แม่งเลยล้มปุ๊บเดี๋ยวกูต้องไปชุบ
ทำยัง แล้วนี่มันอยู่นอกบ้านอยู่เฮ้ย
เดี๋ยว เออทำแล้ว หน้ามืดกันหมด
โอ้โอ้ ว้าว <coughs> โอ้ย
อันนี้คืออะไรนี่จบแล้วเหรอ
คิดว่าจบแล้วนะ
มาดิ
ชนะแล้วปะ
เชี่ย คาซีน
ว้าว
ผ้าพันแผล
<laughs>
ผ้าพันแผลใครอยู่บนพื้น
จะบอกแล้วว่าก็คือคนนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คือชื่ออะไรนะอะไรที่อย่างสมิธสมิธ
เออ
แอโรสมิธ
ใช่ โอ้
หึ
ย
โอ้ยช่วยด้วย นี่มันผีในจาทิงจา
ใช่ ก็ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยประตูเปิดเยโด
หน้าหมาย
ค่อยๆเดินออกมาเยอะ
เออ กอซิลล่า
This is over
จบแล้วเหรอ
ของกูแม่งบอกไฟฉายต้องการแบตเตอรี่
แต่พี่อิดบอกว่ามันจบแล้ว
แต่ฉันต้องการแบตเตอรี่
เออ
ไม่จบแล้วเหรอ
มันเขียนว่าไฟฉายต้องการแบตเตอรี่อะ
คำสาปหายไปแล้ว
เชี่ย
โอ้ยา
ดูเหมือนว่าฉันต้องการแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
พี่อิดก็ขี้ขวาปิดดี โอ้
ซีซัมติงแบตเตอรี่ เฮ้ย
จบดี
Good end เหรอ มี bad end เหรอ
ไม่